ทุกคนครับผมมีเรื่องจะถามคุณผู้ชมครับ ผมขอถามว่าคุณผู้ชมจะให้ผมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นี้ไหมครับ มันน่าเบื่อเกินไปอะครับ มันน่าเบื่อมันแบบ ไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมจะตัดเพราะ เพราะผมไม่อยากเห็นไฟล์ให้ใครเห็นไฟล์ตัวเองมันไม่ดีเดี๋ยวมีคนไปอันแรกจะเป็น รูปอันนี้นะครับ รูปคนมีรูปอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ผมชอบเรียกแต่ถ้าทุกคนจะเลือกอันนี้ให้พิมพ์คอมเมนต์ว่า พลังสีฟ้านะครับ หรือทุกคนจะเอาเป็นประมาณตรงนี้ แค่แบบตรงนี้หรือทุกคนจะเอาหน้าตรงนี้ครับ ใช่ครับ อ่า อันที่สองนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ นี่ นี่เลย เป็นรูปลูฟี่นะครับ รูปลูฟี่แขนไฟนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นไฟเหมือนกันนะครับ ผมจะถ่ายประมาณนี้นะครับ ทุกคนจะเอาอันไหนดีอะครับผมเลือกไม่ถูกครับ งั้น ผม คิดออกแล้วครับ ทุกคนไม่ต้องโหวตแล้วนะครับ ผมคิดออกแล้วว่าผมจะเลือกเป็นลูฟี่เนี่ยแหละ หรือทุกคนอยากจะให้เป็น กลับไปเป็นอันคนรูปคนมีพลังสีฟ้านะครับ ทุกคนก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้แต่ตอนนี้ผมจะเอาเป็น รูปลูฟี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขออภัยนะครับอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ทุกคนจำไว้ให้ดีนะครับจะชื่อว่า นี่นะครับเจอ E ไม่ใช่สิ my god นะครับไม่ใช่สิ B O O M แล้วก็ and อืมอันนี้ and อันนี้นะครับ หรือ ไม่ใช่สิผมจะเอาเป็นอันนี้นะครับ
เนี่ยเหรอแล้วแป้งอย่างเดียวเบอร์เลยเบอร์
นี่นะครับ play the Play the boom นะครับ จะเป็น Play the boom นะครับ อ่า บันทึกเลยนะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยน ผมก็จะลบมันนี้ไปหนึ่งนะครับ เออ นี่นะครับ ทุกคนเตรียมดูโปรไฟล์ใหม่ผมได้เลย เย้ทุกคนดีใจกับผมหน่อย นี่นะครับ ผมกำลังลงหนึ่งหนึ่งรายการฝากไปดูหน่อยนะครับ นี่ทุกคนดีใจกับผมหน่อย เดี๋ยว
วันนี้เรา
นี่นะครับ กลายเป็น Play the Boom เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้นะครับ จะไม่ได้ลงแค่เกมนะครับ จะลงเป็นแบบ ข้างนอกสอนทำอะไรด้วยนะครับ หรือสอนลงมอสสอนทำอะไรนะครับ สอนแบบทำอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สักประมาณสี่นาทีกว่าๆนะครับ ทุกคนเสียใจหรือดีใจกับการ อันนี้นะครับ โอ้ลืมอีกอย่างครับ ผู้ติดตามผมหกร้อย ไม่ใช่สิผู้ติดตามผมสองร้อยหกสิบเอ็ดคนแล้วนะครับ แล้วผมขออีกอย่างนะครับ อีกอย่างเดียวข้อสุดท้ายนะครับ ผมขอให้ท่านผู้ชมเนี่ย ไปกดติดตามช่อง Play the Boom เดี๋ยวนี้นะครับ ช่องใหม่ของช่องอันนี้ของผมคือ Play the Boom นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังกะก็ดีนะครับ ไปติดตามช่อง Play the Boom จะเป็นแบบนี้นะครับ ผู้คนถ้ามีช่องลอกเลียนแบบผมเนี่ย เขาจะไม่รู้ชื่ออันนี้นะครับ ผมจะเขียนเป็น Play the Boom นะครับ ทุกคนดูนี่นะครับ เขาสองคลิปเนี่ยจะไม่มีการอธิบาย แต่ถ้ามันจะเป็นแบบอะไรนะ ช่องก๊อปผมเนี่ยมันผมว่าเขาใส่คำอธิบายแน่นอนครับ แค่นี้แหละนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่มาดูนะครับ ผมเปลี่ยนช่องผมก็ ผมเปลี่ยนชื่อช่องผมเปลี่ยนอะไรนะ หน้าโปรไฟล์ผมก็อยากให้ทุกคนรู้นะครับ ก็ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่า play the boom เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับ เล่น the boom ทุกคนเข้าใจใช่ไหมครับ ทุกคนอยากให้ผมเปิดหน้ากับเพื่อนผมไหมครับ อันนะ ถ้าทุกคนอยากให้ผมเปิดหน้าเนี่ยทุกคนติดตามให้ถึงหนึ่งหมื่นไม่ใช่สิหนึ่งล้านคนนะครับ ประมาณนี้นะครับคำผู้ติดตามหลักร้อยอันนี้นะครับวิดีโอหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนยี่สิบเอ็ดคำอธิบายเสื้อดำเสื้อดำหรืออย่างหนึ่ง black shirt นะครับ ขอจบการเพียงเท่านี้เลยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เล่นมาเล่นเกมอะไรผมขอโทษจริงๆนะครับเพราะผม อยากมาบอกเฉยๆอันนี้ก็หกนาทีกว่าๆแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ